สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม MARK BREAKER เกมเมอร์กับเกม Alchemy Star นะครับ วันนี้ครับผมจะพาทุกคนไปรีวิวตัวละครประเภท Convertor ระดับ ห้า ดาวธาตุไฟฟ้าอีกหนึ่งตัวนะครับ นั่นก็คือ Beverly นั่นเองครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับก็จะมีความโดดเด่นในเรื่องของการเปลี่ยนกระเบื้องนะครับ และนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีความสามารถอื่นๆอีกหลายอย่างที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียว ซึ่งจะมีอะไรบ้างนั้นเรามาติดตามรับชมในคลิปนี้กันเลยครับ
Is not in her. She's a diamond, I'm the rough. Wanna lay you.
สำหรับ Beverly นะครับเป็นตัวละครประเภท Convertor ที่มีความโดดเด่นในเรื่องของการสร้างความเสียหายระยะไกลแบบหลายทิศทางอะนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นรีวิวด้วยการทำความรู้จักกับ Active Skill กันก่อนเลยดีกว่าครับ โดยหลังจากที่เรากดใช้งานแล้วจะทำการเปลี่ยนกระเบื้องสีแดงที่อยู่ใกล้ตัวที่สุดของ Beverly นะครับจำนวน สี่ ช่องเนี่ยให้กลายเป็นสีเหลืองครับ อีกทั้งยังมีโอกาสที่จะทำให้กระเบื้องเหล่านั้นถูกเปลี่ยนไปเป็นกระเบื้องแบบ Enchant ได้สูงสุดถึง สอง ช่องอีกด้วยครับ โดยความสามารถของกระเบื้องนี้นะครับก็คือจะทำการเพิ่มความเสียหายของการเชื่อมต่อเป็น สอง เท่าของกระเบื้องแบบปกตินั่นเอง นอกจากนี้นะครับหากเราทำการกดใช้ skill นี้ หลังจากที่ skill เนี่ยพร้อมใช้งานใน turn ก่อนหน้า ก็จะทำให้เราเปลี่ยนสีกระเบื้องเพิ่มได้มากยิ่งขึ้นอีกจำนวนหนึ่งอันด้วยกันครับ ในส่วนของ Chain Combo นะครับหากเราทำการลากกระเบื้องตั้งแต่ ห้า ช่องไปจนถึง สิบเอ็ด ช่องนะครับก็จะทำการสร้างความเสียหายตั้งแต่ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ damage ไปจนถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage ตามลำดับ ส่วนระยะการโจมตีนั้นก็ดูจากวิดีโอนี้ได้เลยครับ มาต่อกันที่ระบบ Breakthrough หรือว่าการปลดล็อกดาวน์กันบ้างนะครับ โดยการปลดล็อกดาวน์ขั้นที่หนึ่งครับจะทำการเพิ่มพลังชีวิตจำนวน สองร้อยห้าสิบ หน่วย การปลดล็อกดาวน์ขั้นที่สองครับจะทำให้เราสามารถเปลี่ยนกระเบื้องได้อีกจำนวนหนึ่งช่อง หากเราทำการกดใช้ skill หลังจากที่ skill พร้อมใช้งานใน turn ก่อนหน้า การปลดล็อกดาวน์ขั้นที่สามครับจะทำการเพิ่มพลังชีวิตนะครับจำนวน สองร้อยห้าสิบ หน่วย บวกกับอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Basic Max เอช พี ครับการปลดล็อกดาวน์ขั้นที่สี่นะครับจะทำการเพิ่มพลังป้องกันจำนวน สามสิบ หน่วยบวกกับอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Basic Def ที่มีอยู่ในปัจจุบันครับ ส่วนการปลดล็อกดาวน์ขั้นสุดท้ายขั้นที่ห้านะครับจะทำการเพิ่มจำนวนกระเบื้องที่จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองอีกจำนวนหนึ่งช่องครับ แล้วก็มาถึงส่วนสุดท้ายนะครับก็คือส่วนของ Equipment ที่จะทำการปลดล็อกหลังจากที่เราทำการ Ascension ตัวละครนะครับ ซึ่งในส่วนของ Equipment Skill เนี่ยค่อนข้างที่จะน่าสนใจครับ นั่นก็คือเมื่อใดก็ตามครับที่เราทำการสร้างความเสียหายด้วย Chain Combo เนี่ยโดนศัตรูนะครับ มันจะทำการสุ่มสร้างความเสียหายให้แก่ศัตรูตัวอื่นๆที่อยู่บริเวณโดยรอบอีกนะครับสูงสุดเนี่ยเป็นจำนวน สอง ตัวด้วยกัน แต่ว่าความเสียหายที่สร้างได้นั้นก็จะถูกลดลงจาก damage หลักนะครับประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าหากว่าใครนะครับไม่อยากจะให้ damage มันลดเนี่ยเราก็ต้องทำการอัพนะครับในส่วนของ skill เนี่ยให้ได้ถึงเลเวลสิบครับ เพราะถ้าถึงเลเวลสิบเมื่อไหร่แล้วนะครับมันจะไม่ลดความเสียหายจากการโจมตีในส่วนของการโจมตีซับนี้ลงเลยแต่อย่างใดครับ สรุปภาพรวมนะครับสำหรับ Beverly นั้นก็ถือเป็นอีกหนึ่งตัวละครประเภท Convertor ที่ใช้งานได้ค่อนข้างที่จะง่ายครับ เหมาะสำหรับใครที่ไม่เก่งวางแผนรู้สึกว่า Illidan เนี่ยอาจจะใช้งานยากเกินไปสักหน่อย Nemesis เนี่ยก็มี cooldown ค่อนข้างที่จะนานนะครับ ส่วนกอลุเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนกระเบื้องได้เฉยๆแต่ก็ไม่มีความสามารถพิเศษอย่างอื่นในส่วนของ Active Skill นะครับ แต่ว่า Beverly เนี่ยก็จะได้เปรียบในส่วนของตรงนี้ครับ เพราะนอกจากจะสามารถเปลี่ยนกระเบื้องได้ค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็มี cooldown ค่อนข้างที่จะน้อยแล้วเนี่ย ก็ยังสามารถที่จะใช้งานได้ค่อนข้างที่จะบ่อย มีโอกาสที่จะได้กระเบื้องแบบ Enchant อีกด้วยครับ มาดูในส่วนของข้อเสียกันบ้างนะครับสำหรับ Beverly นั้นเหมือนจะโดดเด่นในเรื่องของการโจมตีนะครับเพราะว่าสามารถที่จะโจมตีได้สุดกระดาน แล้วก็โจมตีได้ทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอนนะครับแต่ว่าระยะโจมตีนั้นค่อนข้างที่จะแคบครับจึงทำให้การกะระยะโจมตีให้โดนศัตรูนั้นเป็นไปได้ยากสักหน่อย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับหากโดนขึ้นมาเนี่ยก็บอกเลยครับว่าค่อนข้างที่จะดีพอสมควร เพราะนอกจากจะทำการสร้างความเสียหายในระยะ chain combo ได้แล้วเนี่ยก็ยังจะสุ่มสร้างความเสียหายให้กับศัตรูตัวอื่นๆที่อยู่ในระยะ skill ด้วยครับ สุดท้ายนี้ครับ หากใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Alchemy Star นะครับ ผมก็ขอแนะนำร้าน Jupico Shop ครับ มีบริการเติมเกม Alchemy Star ในราคาที่ถูกกว่าเติมเอง และที่สำคัญนะครับก็คือง่ายสะดวกรวดเร็ว แล้วก็ปลอดภัยหายห่วงอย่างแน่นอนครับ ซึ่งหากใครที่สนใจนะครับสามารถที่จะติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าใช้บริการได้ทั้งสองช่องทางเลยครับ นั่นก็คือ Facebook Fanpage Jupico Shop หรือว่า Official Line at @jupico นะครับ และสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ